วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX สำหรับใครที่สนใจและมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits กด game pass รับฟาร์ม บริการกด gem ให้กับ All Star และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วงสำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือจะประกอบคอมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมโอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกม Roblox ใน map All Star Tower Defense นะครับผมในวิดีโอนี้นะครับผมผมจะมาพูดเกี่ยวกับว่าอัปเดตใหม่นั้นเป็นตัวอะไรนะครับก็แน่นอนแหละว่าน่าจะหลายๆคนน่าจะเห็นกันแล้วนะครับแล้วก็จะเห็นปกคลิปของผมแล้วนะครับใช่ครับทุกคนนั่นก็คือ GOKU ร่างซูเปอร์ไซยาบลูนะครับผมนี่ฮะผมก็ได้ทำการอัพเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วซึ่งตัวเนี้ยนะครับผมมันเป็นตัวของโกคูซูเปอร์นะครับก็เดี๋ยวมันจะอีโวจากตัวเนี้ยขึ้นไปนะครับเป็นซูเปอร์ไซยาบลูนะในอัปเดตหน้านะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นอัปเดตใหญ่นะครับทุกคนก็ข่าวสารอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมรวบรวมมาถ้ามันยังไม่ปล่อยอัปเดตก่อนนะวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับโกคูร่างซูเปอร์ไซยาบลูนะครับทุกคนนะฮะว่าเราจะเตรียมตัวกันยังไงว่าเอ้ยเราจะต้องใช้ตัวอะไรอีโวบ้างใช้ทั้งหมดกี่ตัวอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดนี้คือการคาดเดานะครับซึ่งวัตถุดงวัตถุดิบอะไรเงี้ยผมไม่ได้รู้มาก่อนเลยนะครับอันนี้คือเราต้องมาคาดเดากันแบบล้วนๆเลยนะครับทุกคนอย่างแรกเลยนะครับผมใครที่ไม่ได้กดไลค์วิดีโอนะครับรบกวนฝากกดไลค์ให้ถึง สามพัน ไลค์ด้วยนะครับขอบคุณมากๆแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับผมให้ถึง ห้าหมื่น sub นะครับแล้วก็เลยอีก ห้าหมื่น sub ถึงล้าน sub แล้วนะครับทุกคนขอบคุณมากๆนะครับโอเคก่อนอื่นนะครับเราต้องมีโกคูร่างซูเปอร์นะครับผมนี่ครับโกคูห้าดาวซูเปอร์นะครับที่ผมมีก็มีทั้งหมดสามตัวผมคิดว่าน่าจะใช้แค่สามตัวนะครับคาดเดาใช้สามตัวอาจจะไปสุ่มอีกสองตัวนะครับแต่ว่าใช้สามตัวไปก่อนนะครับอันนี้ผมสุ่มไว้นะครับคุณสามารถทำตามผมได้นะมีไว้สามตัวนะครับอัพให้เต็มหนึ่งตัวนะครับคือตัวเนี้ยจริงๆห้าดาวมันเก่งอยู่แล้วนะครับมันเก่งกว่า God อีกนะอาจจะไม่ได้ meta มากแต่เล่น story พอได้นะครับทุกคน God แดงผมมันหายไปไหนนะ สักครู่หนึ่งนะครับทุกคนผมจำได้ว่าผมมี God แดงอยู่ God แดงนี่อันนี้ซูเปอร์ไซยา God นะครับอันนี้เก่งกว่าหมายถึงว่าโกคูห้าดาวเนี่ยผมคิดว่ามันเก่งกว่านะครับอย่างที่บอกครับว่าผมเก็บทั้งหมดสามตัวต่อมาครับตัวที่จะ อีโวนะครับผมหลายๆคนก็จะบอกว่าเฮ้ยพี่ครับมันอยู่ในโลกหนึ่งหรือเปล่านะครับจริงๆไม่นะครับมันเป็นเอเลี่ยนนะครับเอเลี่ยนโลกสองนะครับทุกคนเพราะว่าหลังจากนี้นะครับหลังจากนี้นะคิดว่านะมันจะใช้เอเลี่ยนของโลกสองนะครับทุกคนก็ถ้าเข้าไปโลกสองใช่ป่ะด่านแรกเลยครับมันก็จะมีเอเลี่ยนมานะครับเนี่ยฮะเอเลี่ยนนะครับแต่หน้าตาไม่ใช่แบบนี้นะเอเลี่ยนจริงๆหน้าตามันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับชื่อว่าซูเปอร์มั้งเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับซูเปอร์ปะไม่น่าใช่ มันมีเอเลี่ยนอยู่อันหนึ่งเดี๋ยวผมขอเลื่อนลงมาล่างเลยนะครับประมาณแถวๆนี้หรือเปล่า เอ่อไม่ใช่ครับมันเป็นสี่ดาวนี่แหละ อันนี้คือ Desert นะครับก็เอาไว้ทำนารูโตะหกดาวนะครับอ่าปั๊บปั๊บนี่นี่ครับ Strong Alien เออเนี่ย Strong Alien นะครับมันต้องใช้ตัวพวกนี้นะครับผมทุกคนนะครับซึ่ง Strong Alien เนี่ยผมสามารถอีโวขึ้นได้นะครับถ้ามันไม่พอนะแต่ผมคิดว่ามันพอแหละ ลองดูซิมีกี่ตัว Strong Alien นี่ไอตัวพวกนี้เราต้องใช้ครับอ่าผมมีสามนะครับมีสามทั้งหมดอ่าทำตามผมก็ได้นะเก็บ Strong Alien สามทั้งหมดห้าตัวอันนี้นะครับ Strong Alien สองเนี่ยห้าตัวนะครับแต่ผมเก็บมาเกินนะครับแล้วก็ตัว Strong Alien Soldier หนึ่งเนี่ยเก็บทั้งหมดห้าตัวนะครับแต่ผมเก็บไว้เจ็ดตัวอันนี้คือผมสุ่มไว้นานแล้วนะผมไม่ได้เล่น story นะผมสุ่มไว้เอ่อวิธีการหามาเนี่ยเราไม่ต้องเล่น story ก็ได้นะครับทุกคนเราไม่จำเป็นต้องเล่น story นะครับเราสามารถมารอตู้ทองนะครับถ้ามันยังไม่อัปเดตนะรอตู้ทองแล้วก็ summon เอาก็ได้นะครับก็วิธีนี้ทำได้กับหลายๆตัวนะครับเช่นตัว ลอยมัสแตงเนี่ยผมยังไม่ได้ evo ใช่ไหมผมก็จะต้องรอนะครับถามว่าไปฟาร์มได้ไหมอ่าไปฟาร์มได้ครับแต่ผมคิดว่ามันเสียเวลานะเออมันเสียเวลาเราเอาเวลาไปทำเพชรทำอะไรดีกว่านะครับทุกคนประมาณนี้อย่างแรกก็คือเตรียมโงกุลสามตัววัตถุดิบอย่างละห้านะครับวัตถุดิบอย่างละห้าประมาณนี้นะฮะแล้วก็ต่อมาครับผมก็ใครที่ไม่อยากนะครับไม่อยากจะ evo นะครับสมมติว่าคุณไม่มีโกคูเวลเยอะๆใช่ไหมโกคูอย่างเช่นตอนที่โกคูมันออกมาแรกๆอ่ะอ่ะคุณไม่ได้สุ่มไว้คุณเพิ่งกลับมาเล่นหรือว่ามาเล่นใหม่หรือว่าข้ามตัวนี้ไปนะครับคุณสามารถสุ่มนะครับในตู้เพชรได้เลยนะครับทุกคนนะสุ่มในตู้เพชรได้เลยนะครับเพราะว่าในตู้เพชรเนี่ยแน่นอนครับว่ามันเข้าเป็นหกดาวแน่นอนเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเข้าตู้ Z ด้วยจำได้ว่าตอนแรกมันเข้าตู้ Z นะครับทุกคนประมาณนี้และถามว่าตัวจากดราก้อนบอลตัวอื่นจะมาไหมตัวอื่นๆผมคิดว่าไม่น่ามานะเอ้ยมันมาอาจจะมาแบบไม่ได้ไม่ได้แบบเก่งมากนะครับแต่ก็ต้องรอดูนะครับอาจจะมีโบลี่ภาคซูเปอร์ก็ได้เพราะว่าอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูใน Discord ครับ ก็ใน Discord ของ All Star Tower Defense Official นะครับเนี่ยครับมันก็มีมาดาโอะนะครับส่งรูปนะครับโกคูร่างซูเปอร์ไซยา God นะครับแล้วก็แปลงเป็นซูเปอร์ไซยาบู อันนี้นะฮะนี่ผมจะซูมให้นะครับนี่ประมาณนี้ก็แน่นอนครับว่าเป็นโกคูที่เป็นภาคซูเปอร์แล้วพออัพไปเรื่อยๆเป็น God แดงพอ God แดงปุ๊บแล้วก็เป็น Blue อัพขั้นสุดท้ายเป็น Blue อะไรประมาณนี้นะครับส่วน Ultra Instinct เนี่ยถ้าใครเคยดูวิดีโอผมนะครับผมที่ผมเคยทำ spoil ไปนะเกี่ยวกับว่าอ่าวัน April Fool Day อะไรพวกนั้นอะจริงๆไอ้โมเดลพวกนั้นอะมันจะเอามาใช้ในอนาคตแน่นอนนะครับอย่างในวิดีโอนี้ครับเนี่ยวิดีโอนี้ครับเดี๋ยวผมจะซูมให้นะครับวิดีโอนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับอย่างแรกเลยคือตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้คือมันมีแน่ๆนะครับมีแน่ๆเพราะว่าโมเดลมันมาแล้วนะครับอ่าโมเดลมาแล้วแต่ damage มันอาจจะเวอร์เกินไปนะครับแล้วก็ซาสึเกะอันนี้มาแล้วใช่ไหมตอนนั้นคือซาสึเกะยังไม่มามาแล้วนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยผมว่าอนาคตมาแน่ๆนะครับรอดูเลยแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ตอนนั้นยังไม่มาตอนนี้มาแล้วนะครับ damage ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับปัจจุบันคือ damage โอเคแล้วก็ buff มาด้วยนะฮะ ก็อย่างที่บอกครับทุกคนมันมีแน่ๆมาแน่ๆแต่ว่าอาจจะต้องรอหน่อยนะครับอาจจะต้องรอหน่อยนะไม่ต้องรีบนะครับทุกคนช่วงนี้นะครับก็ฟาร์มนะครับฟาร์มเพชรนะครับตอนนี้ระบบใหม่นะครับที่เราฟาร์มเพชรใช่ไหมนะครับแล้วเราก็สามารถกด claim all ได้เลยนะครับก็คือได้ทีเดียวไม่ต้องมากด auto click แล้วแล้วก็ใครที่ยังไม่ฟาร์มเวลนะครับผมแนะนำให้ฟาร์มไว้นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันครับว่าตัวโงกุลนะครับหกดาวนะครับที่เป็นร่างซูเปอร์เนี่ยอ่านะฮะไม่รู้ว่ามันจะอ่าเป็น meta หรือเปล่าถ้า meta นะครับผมมันอาจจะเก่งกว่ามีฮอกก็เป็นได้นะครับแต่ผมดูจากลักษณะแล้วมันอาจจะไม่เก่งกว่านะ เพราะว่ามีฮอกตอนนี้ผมว่ามันน่าจะเก่งสุดๆแล้วนะแบบว่าตีแอร์นะครับทุกคนเพราะไอ้โงกุลตัวเนี้ยมันก็ตอนนั้นมามันก็เก่งนะครับเก่งเพราะว่ามันเป็น circle ใหม่นะครับแล้วก็เป็นโคนนะครับดีอยู่เหมือนกันก็รอดูครับรอดูในอนาคตนะครับอีกประมาณทัก สามสี่ วันนี่แหละนะมันจะอัปเดตนะครับทุกคนและก็เรื่อง Star Pass ใหม่นะครับที่จะเข้ามานะครับทุกคนคือเอาจริงๆนะตอนนี้อ่าตาทางฟุตเนี่ยทางอะไรวะทางฟุตเนี่ยเขาก็บอกไว้ว่าอีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยถึงจะมานะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอีกนานขนาดไหนนะครับทุกคนอย่างไรก็ตามตอนนี้ถ้าใครที่สามารถปั่นได้ก็แนะนำให้ปั่นนะครับเพราะว่า unit พวกนี้นะครับจะเป็น unit exclusive เลยนะครับแน่นอนว่าใน part นี้นะครับก็มีตัวละครที่น่าสนใจนะครับผมหลายๆตัวเลยนะครับอย่างไรก็ตามเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอแบบว่ารวมนะครับใน part หนึ่งนะครับมาให้ทุกคนได้ดูนะแบบประมาณว่ารีวิวตัวนี้ part หนึ่งนะครับแล้วก็ตัวนี้นะตั้งแต่ตัวนี้ยันตัวสุดท้ายเลยนะครับในวิดีโอเดียวอะไรเงี้ยจะได้ให้คนที่มาเล่นทีหลังนะครับรู้ว่าตัวละครใน part season หนึ่งเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับซึ่ง season สองเนี่ยมาแน่นอนนะครับแต่ไม่รู้ว่าอีกอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์ไม่ก็อาจจะประมาณว่าอัปเดตเนี้ยแล้วก็คือเอาเข้ามาเลยนะครับแต่ยังไม่เปิด part ให้อะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็จะมีคนถามว่าเออพี่ครับถ้าผมฟาร์มไว้จนตันแล้วเนี่ยเนี่ยตันแบบนี้แล้วนะตันแบบว่าเออได้ร้อยแล้วร้อย tier แล้วแล้วถ้าเกิดมันมาใหม่เนี่ยผมต้องฟาร์มใหม่ไหมแน่นอนครับว่าต้องฟาร์มใหม่แล้วก็ต้องซื้อ Star Pass ใหม่แน่นอนนะครับหรือว่าจะไปสุ่มในตู้ Z ก็ได้นะครับทุกคนก็แน่นอนว่ามีแน่ๆมาแน่ๆแล้วก็ต้องฟาร์มใหม่แน่ๆนะครับประมาณนี้นะสำหรับตัว part ใหม่นะก็ยังไงก็ตามครับมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับอีเวนต์ใหม่ด้วยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็น unit นะหรือจะเป็น op หรือเปล่านะครับโอเควิธีไป เล่นอีเวนต์นะครับซึ่งอีเวนต์เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกนะครับทุกคนตอนนี้ผมยังงงๆอยู่นะเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกแต่ว่าใครที่เล่นไปแล้วนะครับสามารถคอมเมนต์กันไปได้นะครับว่าวิธีการเล่นเป็นยังไงนะคือจริงๆผมพยายามหาข้อมูลนะแต่ว่ามันก็ยังหาแบบว่าไม่ไม่ค่อยละเอียดนะครับถามว่าลองเล่นหรือยังยังไม่ลองเลยนะครับยังไม่ลองเลยเนี่ยอันนี้คืออีเวนต์นะครับทุกคนก็เล่นไปนะครับมีทั้งหมดสิบห้า wave มีทั้งหมดเท่าไหร่ยังไงก็เดี๋ยวมีคนที่เคยเล่นนะคอมเมนต์แล้วกันนะครับใครที่คอมเมนต์ก็ขอบคุณมากๆเดี๋ยวผมจะทำการ pin คอมเมนต์ไว้ให้นะครับถ้าอธิบายละเอียดนะฮะโอเคในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับเจอกันในวิดีโอหน้านะครับผมตื่นเต้นมากๆนะครับที่โงกุลจะเป็นหกดาวนะครับทุกคนแล้วก็หวังว่า Ultra Instinct เนี่ยอาจจะเป็นร่างแยกไปเลยแบบประมาณว่าโกคูแยกเลยมาเลยอีกตัวหนึ่งนะครับแบบว่าโกคู Master Ultra Instinct อะไรก็ว่าไปนะครับโอเควิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย